สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาตอบคำถามเช่นเคยนะครับ คำถามถามว่า ชีวิตช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปีนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง คำถาม อยากทราบว่าชีวิตช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คำถามมีมาแค่นี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราก็มาดูแบบ ภาพรวม 4 เดือนสุดท้าย กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา 4 เดือนสุดท้ายมาแล้ว4 เดือนสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างถามมาแค่นี้ เราก็ตอบมาเพียงว่า4 เดือนสุดท้ายกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาของคุณจะเป็นอย่างไร เราก็มาดูไพ่แบบ1ใบ โอเค กันยาเป็นอย่างไรช่วงเดือนกันยา ช่วงเดือนกันยานะอย่าเพิ่งตัดสินใจ มันจะมีเหตุการณ์มีสภาวะมีความรู้สึกมีอะไรต่างๆที่เข้ามาทำให้เราต้องตัดสินใจแต่เดือนเนี้ย เป็นเดือนที่ไม่เหมาะให้กับการตัดสินใจหรือเลือก สองดาบมันมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามา มันมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ความสัมพันธ์เนี้ย เราอาจจะยับยั้งได้เราอาจจะปฏิเสธได้ สองดาบคืออย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร คุณยังมีข้อมูลไม่เพียงพอคุณยังรู้ไม่เพียงพอคุณยังเห็นไม่เพียงพอ ไม่เหมาะที่จะเลือกถ้าใครมาชวนทำอะไรในช่วงเดือนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจ เว้นช่วงระยะไปนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งคือทำอะไรได้ปกติแต่อย่าเพิ่งเลือก เลือกในที่นี้คือเลือกถ้ามันมีทางเลือกว่าเลือกจะต้องลงทุนเลือกจะต้องทำอะไร เดือนนี้ ไม่ควรจะเลือกอะไรทั้งนั้น เพราะว่าตัดสิน ใจไปมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการหรือมันก็ได้ของไม่ดี แต่คุณรับได้กับเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจคุณก็ลองตัดสินใจดูแต่คุณก็ต้องรับรู้ด้วยว่า มันมีมูลค่ามันมีราคาในการตัดสินใจถ้าคุณไม่อยากเสียอะไรไปอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงเดือนนี้นะ ตุลาครับบอกว่าไง ตุลาเป็นวันที่แจ่มเป็นเดือนที่รู้สึกว่าเบิกบานแจ่มใสนะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ความสำเร็จในช่วงเดือนตุลาเนี้ยมันก็ไม่ได้มาจากเราเพียงลำพังมันต้องมี คนสนับสนุนมีแรงสนับสนุนโอกาสความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราเพียงลำพังแต่โอกาสและความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะมีคนช่วยเราผลักดันเราขึ้นมา เราต้องทำอย่างไรในช่วงเดือนตุลาเมื่อเรามีความสำเร็จมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามาเราก็อย่าลืม ต้องทดแทนบุญคุณกับคนที่ช่วยให้เราสำเร็จช่วยผลักดันหรือเขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เรามีโอกาส ดีๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเดือนตุลาถือว่าเป็นเดือนที่ คุณจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะครับผมโอเคพฤศจิกาเป็นช่วงของการทำข้อตกลงต่างๆเป็นเดือนของการที่คุณจะต้องมา ทำข้อตกลงเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะว่า judgment อ่ะมันแปลว่า judgment นะ judgment แปลว่าความสัมพันธ์กับความว่างเปล่า มันมีความไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีการทำสัญญาทำอะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อสร้างความชัดเจน บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมัวเขาเรียกว่าอะไรนะมันค่อยๆเศษไปอ่ะมันเริ่มรีห่างหายไปจนไม่ชัดเจนแล้วเมื่อจะเกิดสิ่งใหม่มาที่มันชัดเจนขึ้น แต่ไอ้สิ่งใหม่ที่มันเกิดมาเพื่อความชัดเจนขึ้นเนี่ย มันมาพร้อมกับข้อตกลงมันมาพร้อมกับพันธสัญญาใหม่ๆช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงของคุณได้การได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแบบเยอะแยะมากเลยแต่การเข้ามาในที่เนี้ยมันมาพร้อมกับข้อตกลงมาพร้อมกับข้อสัญญา โอเคไหมคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าสิ่งที่คุณได้รับมันมีข้อตกลงอะไรมันมีสัญญาอะไรมันมีเอกสารอะไรแน่มาไหม มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ โอเคไหมแต่มันเป็นช่วงของการจังหวะโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วแหละอะไรที่คุณคิดว่าเคยผิดพลาดหรือพลาดพลั้งอะไรไปอ่ะเดือนนี้จะเป็นเดือนของการ reset ใหม่ทั้งหมด โอเคนะครับ ธันวา ความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่ในมือของคุณนะครับผมเดือนธันวาเป็นช่วงของการคิดทบทวนว่าอะไรพลาดอะไรพลั้งอะไรดีอะไรไม่ดีมันเป็นเดือนของการรวบรวมสติสัมปชัญญะ รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อมา ก้าวสู่ปีต่อไป มันจะเป็นช่วงของคุณที่ต้องนั่งวางแผนนั่งคิดคุณอยากได้อะไร อยากให้มันสมหวังอะไรปีนี้ช่วงเดือนธันวานี่แหละจะเป็นโอกาสที่คุณจะนำไอเดียนำความคิดนำข้อมูลต่างๆมารวบรวมแล้วก็ทำให้เป็นจริงในปีถัดไป เพราะว่าอะไร คุณเห็นโอกาสมาแล้วใช่ไหม กันยาตัดสินใจไม่ได้ไม่รับโอกาสไม่มีอะไรมาเลยนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆพอตุลาเนี่ยโอกาสความสำเร็จมาแล้วยิ่งพฤศจิกานี่แหละโอ้โหถาถมเลยอะไรก็แล้วแต่ มากันยุบยับเลยสิ่งดีๆนะ สิ่งดีๆมากันเพียบเลยได้รับคือมันต้องทำมาก่อนไงทำทำทำแล้วมันก็มาส่งผลในเดือนตุลาพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาคุณจะได้รับโอกาสดีๆมากมายเชียวแหละ เดือนธันวาคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากซื้ออะไรคุณอยากได้อะไรนั่นแหละสิ่งนั้นคุณจะได้มาครอบครอง โอเคนะครับ จบแล้ว ประมาณนี้นะครับผมขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณและให้4 เดือนสุดท้ายนี้เป็นเดือนที่ดีที่สุดสำหรับคุณด้วยเช่นกันนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ